การใช้ทางเดินรถ ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติดังนี้ ผู้ขับรถต้องระมัดระวังไม่ให้รถชนคนเดินเท้า ไม่ว่าจะอยู่ในส่วนใดของทางเท้า และให้สัญญาณเตือนคนเดินเท้าให้รู้ตัวเมื่อจำเป็น โดยเฉพาะเด็ก คนชรา หรือคนพิการที่กำลังใช้ทาง ดังนั้น ผู้ขับขี่จะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการควบคุมรถของตน ในการขับรถผู้ขับขี่ต้องขับรถชิดซ้าย และไม่ล้ำกึ่งกลางของทางเดินรถ ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้รถเฉี่ยวชนกับรถที่แล่นสวนทางด้านขวา หรือรถที่จะออกมาทางด้านขวา กรณีที่ผู้ขับขี่จะขับรถทางด้านขวา หรือล้ำกึ่งกลางของทางเดินรถได้นั้น ต้องเป็นกรณี ในกรณีที่ทางเดินรถนั้นได้จัดแบ่งช่องทางเดินรถในทิศทางเดียวกันไว้ ตั้งแต่2ช่องขึ้นไป ผู้ขับขี่ต้องขับรถในช่องซ้ายสุด หรือในกรณีที่ทางเดินรถนั้นได้จัดช่องเดินรถประจำทางไว้ในช่องเดินรถด้านซ้ายสุด ผู้ขับขี่ต้องขับรถในช่องเดินรถที่ใกล้กับช่องเดินรถประจำทาง จึงให้หลักในการใช้ทางเดินรถของผู้ขับขี่ว่า ขับรถต้องชิดซ้ายสำหรับกรณียกเว้นให้ขับรถในช่องทางด้านขวาของทางเดินรถ หรือล้ำกึ่งกลางของทางเดินรถได้ เมื่อเกิดกรณีจำเป็นดังต่อไปนี้ 1. ด้านซ้ายของทางเดินรถที่มีสิ่งกีดขวาง หรือถูกปิดการจราจร เช่น มีการซ่อมแซมผิวทางจราจร วางท่อประปา หรืองานโยธาอย่างอื่นอยู่ทางด้านซ้ายของทางเดินรถ หรือเจ้าพนักงานจราจรปิดทางเดินรถด้านซ้ายชั่วคราว 2. ทางเดินรถนั้น เจ้าพนักงานจราจรกำหนดให้เป็นทางเดินรถทางเดียว หรือที่เรียกกันว่า one way กรณีเช่นนี้ ผู้ขับขี่จะเลือกขับรถในช่องเดินรถซ้ายหรือขวาก็ได้ 3. ทางเดินรถนั้นกว้างไม่ถึง 6 เมตร ทั้งนี้เพราะทางเดินรถกว้างไม่ถึง 6 เมตร รถ2คันสวนกันได้ไม่ค่อยถนัดนัก เวลาจะสวนกัน ก็ต้องขับชิดด้านซ้ายของแต่ละฝ่าย จนเกือบจะตกขอบทางเดินรถ ดังนั้น ถ้าไม่มีรถแล่นสวนทางมา กฎหมายจึงอนุญาตให้ขับรถล้ำกึ่งกลางของทางเดินรถได้ 4. เมื่อจะต้องเข้าช่องทางให้ถูกต้องสำหรับทางเดินรถที่มีหลายช่องทางเดินรถ เมื่อใกล้จะถึงทางร่วมทางแยก รถบางคันอาจต้องเลี้ยวขวา หรือรถบางคันต้องเลี้ยวซ้าย จึงอนุญาตให้ขับรถในช่องเดินรถด้านซ้ายและด้านขวาได้ ตามสะดวกของรถแต่ละคัน 5. เมื่อจะแซงขึ้นหน้ารถคันอื่น ตามหลักการแซงขึ้นหน้ารถคันอื่น ในกรณีที่ทางเดินรถนั้นไม่ได้แบ่งช่องทางเดินรถไว้ คือไม่ได้แบ่งช่องทางรถเกิน2ช่องในทิศทางเดียวกันขึ้นไป จะต้องแซงขึ้นไปทางขวาของรถคันอื่น โดยให้มีระยะห่างจากรถที่ถูกแซงพอสมควร เมื่อเห็นว่าได้ขับผ่านขึ้นหน้ารถที่ถูกแซงไปในระยะที่ห่างเพียงพอแล้ว จึงจะขับรถชิดด้านซ้ายของทางเดินรถได้ 6. ถ้ามีรถคันอื่นขับอยู่ในช่องทางเดินรถด้านซ้าย และใช้ความเร็วต่ำ ผู้ขับรถอีกคันที่ขับรถด้วยความเร็วสูงกว่า สามารถขับเข้าไปในช่องเดินรถด้านขวาได้ แต่ถ้าช่องเดินรถทางซ้ายของทางเดินรถไม่มีรถคันอื่นอยู่เลย ผู้ขับขี่ก็จะอ้างข้อยกเว้นในข้อนี้มาขับรถในช่องเดินรถด้านขวาไม่ได้ การฝ่าฝืนเข้ามาขับรถในช่องทางเดินรถด้านขวาของทางเดินรถ หรือขับรถล้ำกึ่งกลางของทางเดินรถ โดยไม่มีเหตุผล ตามข้อ 1 ถึงข้อ 6 จะเป็นความผิด มีโทษปรับตั้งแต่ 200 บาทถึง 500 บาท โดยสรุปแล้ว ผู้ขับขี่ต้องขับรถในช่องทางด้านซ้ายของทางเดินรถเท่าที่จะทำได้ แต่จะมีรถอีกประเภทหนึ่ง คือรถที่มีความเร็วช้า หรือรถที่ใช้ความเร็วต่ำกว่าความเร็วของรถอื่นที่ขับไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อเป็นการสัมพันธ์กับการให้แซงรถทางขวา กฎหมายจึงได้บังคับรถประเภทนี้ ให้ผู้ขับขี่ต้องขับรถให้ใกล้ขอบทางเดินรถด้านซ้าย เท่าที่จะกระทำได้ นอกจากนี้ กฎหมายได้บังคับให้รถประเภทดังต่อไปนี้ต้องขับชิดซ้าย 1. รถบรรทุก ได้แก่ รถยนต์ที่สร้างขึ้นเพื่อใช้บรรทุกสิ่งของหรือสัตว์ หรือรถที่จดทะเบียนเป็นรถบรรทุกนั่นเอง ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นรถ4ล้อ 6ล้อ หรือ10ล้อ รวมทั้งรถพ่วง หรือรถกึ่งพ่วงด้วย 2. รถบรรทุกคนโดยสาร ได้แก่รถยนต์ที่สร้างขึ้นเพื่อบรรทุกคนโดยสารเกิน7คน หรือรถที่จดทะเบียนประเภทบรรทุกคนโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นรถรับจ้าง หรือรถส่วนตัว รถบรรทุกคนโดยสารต่างจังหวัด หรือรถโดยสารประจำทางในเมือง 3. รถจักรยานยนต์ และรถจักรยานยนต์ที่มีพ่วงข้าง รถสกายแล็บ รถจักรยานยนต์ของคนขายไอศกรีม หรือของทหารที่มีพ่วงข้างให้นายทหารนั่ง โดยพลขับจะนั่งอานรถตามปกติ นอกจากนี้ในการขับรถของผู้ขับรถจะต้องมีมารยาทและน้ำใจต่อผู้ใช้การจราจรร่วมกันดังนี้ การขับรถปาดหน้ารถคันอื่นอย่างกระชั้นชิด เป็นมารยาทที่ไม่ควรปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง และเป็นการฝ่าฝืนกฎจราจรในการขับรถในลักษณะหวาดเสียว อันอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อบุคคลอื่นได้ การไม่หยุดรถให้คนข้ามถนน ในบริเวณที่มีทางคนข้าม หรือไม่หยุดรถช่วยเหลือผู้ที่รถเสียอยู่ข้างหน้า และกดแตรไล่หรือใช้ถ้อยคำต่อว่าที่ไม่เหมาะสม
เฮ้ยรถเป็นไรเนี่ย
การขับรถแทรกรถคันอื่นที่จอดต่อแถวเพื่อรอสัญญาณเลี้ยวหรือกลับรถ การขับรถที่เปิดไฟสูงตลอดเวลา เพื่อให้ตนเองมองเห็นทางและสิ่งที่อยู่ข้างทางได้ชัดเจน โดยไม่สนใจว่ารถที่สวนทางมาจะได้รับความเดือดร้อนหรือจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ แม้รถที่สวนทางมาจะได้กระพริบไฟเพื่อเตือนหรือบอกให้ลดไฟให้ต่ำแต่ก็ยังคงเปิดไฟสูงอยู่เหมือนเดิม การขับรถขณะฝนตกหรือบริเวณที่มีน้ำขัง ทำให้น้ำกระเซ็นถูกผู้ที่เดินอยู่ข้างทางหรือรถอื่นในบางครั้งผู้ขับรถไม่ได้ตั้งใจหรือคิดไม่ถึงว่าการขับรถของตนจะทำให้น้ำกระเซ็นถูกผู้อื่น แต่เมื่อรู้ว่าตนเองทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนก็ควรมีมารยาทโดยการขอโทษ การเปิดกระจกรถเพื่อสูบบุหรี่และเขี่ยหรือทิ้งก้นบุหรี่ลงบนถนนในขณะขับรถ เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งมักพบบ่อยๆบนท้องถนนเป็นการกระทำที่ขาดจิตสำนึกและขาดความรับผิดชอบและเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเด็กและเยาวชนอีกด้วย การลงจากรถมาต่อว่าทะเลาะวิวาทหรือทำร้ายร่างกายกันกรณีเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันซึ่งบางครั้งก่อให้เกิดเหตุวิวาทที่รุนแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสหรือถึงตายได้เพราะอารมณ์โกรธของทั้งสองฝ่าย ดังนั้นหากเฉี่ยวชนกันควรประนีประนอมกันหรือให้ผู้ประกันดำเนินการต่อไปไม่ควรลงมาต่อว่าหรือทะเลาะวิวาทกัน การตะโกนด่าผู้ร่วมจราจรขณะขับรถกรณีที่มีผู้ร่วมจราจรอื่นขับรถในลักษณะที่ทำให้เกิดความรำคาญก็จะเกิดอารมณ์โกรธและด่าว่าผู้อื่นด้วยถ้อยคำหยาบคายเป็นมารยาทที่ไม่ควรทำ มารยาทที่สำคัญของการขับรถตามหลังรถคันอื่นที่ไม่ควรทำคือ การขับรถจี้ติดท้ายรถคันหน้าอย่างกระชั้นชิด และกดแตรไล่ด้วยเสียงดังตลอดเวลา เหล่านี้เป็นพฤติกรรมในการขับรถที่ไม่มีมารยาทที่ผู้ขับขี่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง การให้สัญญาณเมื่อจะเลี้ยวให้รถคันอื่นแซงเปลี่ยนช่องทางเดินรถหรือก่อนที่จะจอดหรือหยุดรถนั้น ผู้ขับขี่จะต้องให้สัญญาณเป็นระยะทางไม่น้อยกว่า30เมตร และจะต้องให้ผู้ขับขี่รถคันอื่นเห็นได้ในระยะไม่น้อยกว่า60เมตรทั้งนี้เพื่อให้ผู้ขับขี่รถคันอื่นได้เห็นและได้รู้ว่าผู้ขับขี่รถคันหน้าจะทำอะไร ซึ่งผู้ขับขี่รถคันอื่นจะได้เตรียมตัวและระมัดระวังได้ทันการ ในกรณีที่ให้สัญญาณต่ำกว่า30เมตรหรือให้ผู้ขับขี่รถคันอื่นเห็นได้ในระยะต่ำกว่า60เมตรจะมีโทษปรับไม่เกิน500บาท นอกจากนี้ถ้าเกิดเฉี่ยวหรือชนกันขึ้นผู้ที่ไม่ให้สัญญาณเป็นฝ่ายผิดเนื่องจากไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร จากปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นประจำในทางเดินรถที่มีช่องทางเดินรถหลายช่องทาง คือผู้ขับขี่มักจะเปลี่ยนช่องทางไปมาบางครั้งให้สัญญาณบางครั้งไม่ให้สัญญาณเป็นเหตุให้รถเฉี่ยวชนกันเสมอๆโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์มักจะแซงซ้ายแซงขวาตามใจชอบโดยไม่เป็นไปตามกฎหมาย ในกรณีที่สัญญาณไฟของรถเสีย ให้ผู้ขับขี่รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ปฏิบัติดังนี้ 1. เมื่อจะลดความเร็วของรถจะให้สัญญาณด้วยมือและแขน โดยผู้ขับขี่ยื่นแขนขวาตรงออกไปนอกรถเสมอระดับไหล่ และยกแขนขึ้นลงหลายครั้ง 2. เมื่อจะหยุดรถ ผู้ขับขี่จะยื่นแขนขวาตรงออกไปนอกรถเสมอระดับไหล่ ยกแขนขวาท่อนล่าง ตั้งฉากกับแขนท่อนบน และตั้งฝ่ามือขึ้น 3. เมื่อจะให้รถคันอื่นผ่านหรือแซงขึ้นหน้า ให้ผู้ขับขี่ยื่นแขนขวาตรงออกไปนอกรถเสมอระดับไหล่ แล้วโบกมือไปทางข้างหน้าหลาย ๆ ครั้ง 4. เมื่อจะเลี้ยวรถ เปลี่ยนช่องทางเดินรถ หรือแซงขึ้นหน้ารถอื่น หากจะเลี้ยวขวาให้ผู้ขับขี่ยื่นแขนขวาตรงออกไปนอกรถเสมอระดับไหล่ และเมื่อจะเลี้ยวซ้าย หรือเปลี่ยนช่องทางเดินรถทางซ้าย ให้ผู้ขับขี่ยื่นแขนขวาตรงออกไปนอกรถเสมอไหล่ และงอชูมือขึ้นโบกไปทางซ้ายหลาย ๆ ครั้ง